กล่องไปรษณีย์มาเมื่อกี้เนี่ยพี่น้อง มาชมว่าในกล่องนี้มีอีหยังจ้าพี่น้อง ก่อนสิออกไปเก็บผักป่านำกันเนาะจ้า สวัสดีค่ะพี่น้อง FC สุผู้สุคนค่ะว่าสิพาพี่น้อง FC ไปเก็บผักป่า พอดีไปรษณีย์มาจ้าพี่น้อง ไปรษณีย์มาอันส่งของเดี๋ยวแกะ กล่องให้พี่น้อง FC ก่อนเนาะค่ะก่อนสิไปเก็บผักป่านำกันจ้าพี่น้อง ก่อนอื่นป้ายุขอบคุณพี่น้อง FC สุผู้สุคนเด้อจ้าขอบคุณทั้ง FC เก่า FC ใหม่ ขอบคุณ ทุกๆกำลังใจทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่น้อง FC ไปเก็บผักป่า <laughs> ไปเลาะข้างนอกอีกแล้วจ้าพี่น้อง รุ่นไปนำกันว่ามื้อนี้ป้ายุสิพาไปเก็บผักป่าอีหยังจ้าพี่น้อง นี่มาส้มในกล่องก่อน ค่ะพี่น้อง ทุเรียนจ้าพี่น้องทุเรียน โอ้ยหอม หอมหอมจ้าพี่น้อง สั่งทุเรียนมา3กล่องจ้า ค่ะพี่น้อง โอ้สวยๆเลย สั่งทุเรียนมากินแบบให้สะใจเลยจ้าพี่น้องนานๆกินเทื่อจ้าบ่ค่อยได้กินบ่อยเนาะจ้าอยู่นี่เนาะเพราะว่า <laughs> ทุเรียนก็แพงแพงค่ะนานๆกินเทื่อนะจ้า นี่จ้า3กล่องเลยสั่งมาเผื่อลุงจอด จ้า พูใหญ่ๆมา ชิมให้ FC ชมเลยจ้า กล่องละประมาณ19ยูโรนี่แหละจ้าพี่น้องป้ายุสั่งมาเนาะค่ะ ป้ายุอันเห็นเที่ยวนี้ถูกก็เลยสั่งมา3กล่องเลยจ้าพี่น้อง โอ้ยหอมแท้เนาะ <laughs> ทุเรียนค่ะ หยางพูสวยๆใหญ่ๆเลยจ้าพี่น้อง โอ้ยหอมหอม หอมแห้งจ้าพี่น้องเป็นตาแซ่บพี่น้องมึง พูใหญ่ๆสวยๆเลยจ้า แม่ค้าเพิ่นแพ็คมาดีดีจ้าพี่น้องอ่ะ แพ็คมาดิ แม่ค้าเพิ่นแพ็คมาอย่างดีบ่สึกหรอเลยจ้าพี่น้อง ค่ะ ทาง ว้าวจ้าพี่น้อง พูดสวยๆใหญ่ๆเลยจ้า โอเคให้ FC ชมก่อนนะจ้าเนาะ <laughs> มื้อนี้อันแดดออกตามสะค่ะ ข้างนอกอากาศดีดีแดดจ้าเลยจ้าพี่น้อง แต่ว่าหนาวหนาวมื้อนี้จักสิลมบ่ลมจ้าพี่น้องมื้อวานไปอันเก็บหัวไชเท้ากะ ลมแฮงแฮงค่ะ แต่ยังดีจักหน่อยอันแดดเนาะจ้า เดี๋ยวนี้บ้านป้ายุเยอรมันกลับมาหนาวอีกแล้วจ้าพี่น้องอุ้ยพูนี่ก็ใหญ่ๆสวยๆเลยจ้าพี่น้อง ค่ะ พูใหญ่ๆสวยๆเลยจ้า โอ้ยหอมจ้ะพี่น้องหอม ค่ะ